สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะครูดาจะมาอธิบายเรื่องภัยพิบัติในท้องถิ่นของเราค่ะ สำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาติอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์ได้แก่ อุทกภัย วาตภัย แผ่นดินไหว สึนามิ และการเกิดภัยแล้งนะคะ เริ่มจากอุทกภัยนะคะ อุทกภัยคือภัยอันตรายที่เกิดจากสภาวะน้ำท่วม หรือน้ำท่วมฉับพลัน มีสาเหตุมาจากการเกิดฝนตกหนัก หรือฝนตกต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนื่องมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำ พายุหมุนเขตร้อน ได้แก่ พายุดีเปรสชัน พายุโซนร้อน พายุไต้ฝุ่นเป็นต้น จากภาพนะคะ เป็นลักษณะของน้ำท่วม ซึ่งเกิดจากน้ำท่วมฉับพลันหรืออุทกภัยค่ะ สำหรับวาตภัยนะคะ วาตภัยหมายถึงภัยที่เกิดขึ้นจากพายุลมแรง จนทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน ต้นไม้ และสิ่งก่อสร้าง ซึ่งมีสาเหตุมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ คือพายุหมุนเขตร้อน ได้แก่ดีเปรสชัน พายุโซนร้อน พายุไต้ฝุ่นนะคะ จากภาพนะคะ นี่คือลักษณะของพายุลมแรงหรือวาตภัยค่ะ สำหรับแผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ ที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของแผ่นดิน การเคลื่อนตัวของแมกมาใต้เปลือกโลกทำให้เปลือกโลกเกิดการเคลื่อนตัวและสั่นสะเทือนอย่างฉับพลัน จากภาพนะคะ นี่คือลักษณะของการเกิดแผ่นดินไหวค่ะ สำหรับสึนามินะคะ มีสาเหตุการเกิดหลายประการ เช่น การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก ตามแนวรอยเลื่อนที่ก่อให้เกิดแผ่นดินไหว ที่พื้นท้องทะเล การระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟใต้ทะเล และดินถล่มที่พื้นท้องทะเลนะคะ จากภาพนะคะนี่คือลักษณะของการเกิดสึนามิค่ะ การเกิดภัยแล้งนะคะ อาจเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโลก เช่น ระบบการหมุนเวียน หรือส่วนผสมของบรรยากาศเปลี่ยนแปลง สภาพอากาศในฤดูร้อนที่ร้อนมากกว่าปกติ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เช่น ฝนทิ้งช่วง ฝนตกน้อย ดินเก็บความชื้นต่ำได้ไม่ดี ปริมาณน้ำในใต้ดินมีน้อย จากภาพนะคะ นี่คือลักษณะของการเกิดภัยแล้งค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดเรื่องภัยพิบัติในท้องถิ่นของเรานะคะ หน้า 121 ถึง 122 หากนักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจ ให้นักเรียนไปดูคลิปจากที่ครูดาอธิบายนะคะ หรือสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือวิชาสังคมศึกษาหน้า 136 ถึง 140 นะคะ กรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัด ให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบโดยไม่ต้องลอกโจทย์ลงในกระดาษ A4 กระดาษใบงานของโรงเรียน กระดาษสมุดหรือกระดาษอื่นๆก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูดาฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ